ถึงแล้วค่ะตลาดปลานิโจ โอ้ปู อันนี้คือแยกตลาดปลานะคะ ก็เดินไปดู มีถนนเนี่ยแหละค่ะเส้นนี้ ลองดู เนี่ยข้าวโพด ข้าวโพด 5,200เนี่ยข้าวโพดฮอกไกโด500ปู ปูน่ากิน มีหลายล็อกเลยนะคะตลาด ดูปูปูขน ปูขน4,800น่ากิน นี่อันนี้480อันนี้เป็นข้าวถ้วย จง อันนี้ก็คือตลาดปลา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  นี่ร้านนี้หรือเปล่าที่เขาให้นั่งได้ นั่งกิน อันนี้แบบเป็น นี่ไงนั่งตรงกลาง ใช่เมื่อกี้เพิ่งขับ Google Top Review อันนี้เขาบอกว่า Google Top Review อันนี้เขาย่างอะไรอ่ะ น่ากิน น่าจะหมดแค่นี้ เหรอ เมื่อกี้เขาหอยเชลล์ย่าง เดี๋ยวลองเดินไปดูตรงนู้นดูนะ หรือจะกลับซอยเดิม ฉันอยากไปดูมุมโน้นอ่ะ หรือเดินจากมุมโน้นมา อ๋อเดี๋ยวเดินซอยตรงกลางก็ได้ เอาไหมเนาะ600หอยเชลล์ ซุปปูก็มี ซอย หาซอย ตลาดปลานิโจ อันนี้ก็จะเป็นซอยให้เข้าไปข้างใน มาดูซอยนี่ ว้าว ขายปลา อันนี้จะเป็นอาหารทะเลแห้งนะ หาปู ไปค่ะ เฮ้ยมีข้าวโพดปิ้งอันนี้คือห้องน้ำตลาดปลา แล้วก็เดินไปนี่ Welcome to Hokkaido Sapporo
เขาเปิดแล้วเขาเปิดตอนเย็น
เขาเปิดตอนนี้แหละอันนี้เรียกว่าเปิดแล้วเพราะว่าถ้าตอนเย็นคือปิดเลย เนี่ยดูอย่างเงี้ย last order ก็คือ
กี่โมง
6 โมงเย็น คืออาหารเขาก็น่ากินนะคะ อันนี้อะไร เฮ้ยปูขน เฮ้ยข้าวโพดไหม นี่480 Lady Boy อันนี้ข้าวโพดขาวคือ already boiled
เอานี่
ใช่ข้าวโพดขาวเอ้ยข้าวโพดน้อย อันนี้ก็ควรกินนะ หาปลาเนอะ กินไหมล่ะ นี่ ปูขน อันนี้ทำไมเขาต่อแถวกัน กินข้าว มุมนี้ก็มีอาหาร แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดปลาเหมือนกัน เดินได้ทั้งเส้นเลยนะคะ มีเส้นนี้ข้างหลังเรา นี่ไงร้านนี้ ร้านนี้สามารถนั่งทานได้ ร้านนี้นั่งกินได้นะ เนี่ยตรงเก้าอี้ตรงนั้นอะ ที่เห็นนักรีวิวมากิน ใช่ผู้คนน่ากินว่ะ ดูอุนิดิ ทูน่า อันนี้ร้านข้างๆกัน หอยนางรม เฮ้ยดูหอยนางรมดิ กั้งแล้วก็กุ้ง ไม่นั่งกินได้ นี่คือหอย อันนี้คือของแห้ง ใช่ Hot milk นี่ก็คือภาพรวมตลาดปลานะคะ Hot milk
มันมีอยู่
น่ากินมากเลย ที่ไหน
มันมีอยู่ทุกที่ที่มัน
ไม่ถ้าต้นตำรับก็คืออันนี้เลยไง อันนี้คือของแห้ง อยากกินของสด เนี่ย ให้เขาอันนี้ไง นี่ไงหอยนางรมอยากกินหอยนางรม หอยนางรม ได้ไหม
ถ้าจะกินสดก็คือ
เออ เออเออ เออ เอากุ้ง มีกุ้งกับหอยนางรม
ทำให้สุกแล้วพลิกกลับ
หอยนางรม ตัวใหญ่มาก เรามาตลาดปลานิโจนะคะหอยนางรมตัวใหญ่เวอร์ อันนี้ทูน่าอันนี้กุ้ง กุ้ง550เยน ก็จะเป็นพวกลุง ปูคน เป็นลุงขายกันแบบ หอยเป๋าฮื้อ ร้านนี้นะคะ